สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เราจะมานะครับพิจารณาหุ้นอะไรนะครับ โอ้โห กำไร ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ มี การ สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี นะครับ Return on Equity นะครับ ผลตอบแทนที่ย้อนสะท้อนกลับมาถึงมือผู้ถือหุ้นนะครับ หรือว่าส่วนทุนนะครับ สูงมากๆนะครับ เฉลี่ย สี่ ปีที่ผ่านมานี่ก็อยู่ราวๆ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าสุดยอดของหุ้นนั้นก็ถ้า อาร์ โอ อี นะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไปเนี่ยทุกๆปีนะครับ แล้วก็มีการเติบโตอย่างเงี้ยของรายได้นะครับกำไรสุทธิและเงินปันผลเนี่ย นะแล้วก็ยังรักษาระดับนะครับ อาร์ โอ อี ได้เนี่ยถือว่าโคตรสุดยอด แต่ว่าหุ้นตัวนี้นะครับ ผมย้อนหลังไปนะครับ ไม่เฉพาะ สี่ ปีนะครับ ย้อนหลังไป เก้า ปีเนี่ยนะครับ มีอัตราการเติบโตของ นะครับ เรื่องของ gross profit margin นะครับกำไรขั้นต้นก็ดีนะครับ operating นะครับ profit margin นะครับ โอ พี เอ็ม เรื่องของกำไรจากการดำเนินงานก็ดีหรือว่า net profit margin นะครับกำไรสุทธิอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่ามีการเติบโตขึ้นแบบแบบสุดๆเลยนะครับ เราก็เลยจะไปดูกันว่านะเพื่อนๆนะครับ ใครมีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตหรือว่าอยู่ใน watch list นะครับ ถ้าใครได้ตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิดนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาเนี่ยถือว่ารวยนะครับ รวยทั้งเงินปันผลแล้วก็ส่วนต่างราคานะครับ มีกำไรแบบเห็นๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น หุ้นตัวหนึ่งที่อยู่ในตลาดมานะครับ แล้วก็เรานะครับจะไปดูกันก่อนนะครับว่า หุ้นตัวเนี้ยนะครับเขามีข้อมูลบริษัทแบบย่อๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เราดูในส่วนของ ราคาพานะครับ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลคือไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธินะครับ ทุนจดทะเบียนเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเองนะครับ ชำระเต็มไปเรียบร้อยละนะครับ อันนี้ก็สบายใจหายห่วงได้นะครับ ในส่วนของ ปันผลเนี่ยผู้บริหารประกาศไปแล้วพูดไปแล้วเป็นข้อบังคับของบริษัทเนี่ยนะครับทำได้หรือไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คดูได้เลยนะครับว่าผู้บริหารพูดได้ทำได้ไหมนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับ หรือแบบย่อๆเนี่ยใน fact sheet นะครับ ลักษณะธุรกิจเขา ให้นะครับบริการจัดการประมูลนะครับ Market Cap ก็ สี่พัน สี่พัน ล้านนิดๆนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในตลาดเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ประมาณ สิบสอง ปีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของบริษัทว่าบริษัทมีฐานะทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ที่ผมคุยกับเพื่อนๆว่านะครับเรื่องของการจ่ายปันผลนั่นนะครับเพื่อนๆดูนะครับหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลปีละสองครั้งนะครับ จ่ายปันผลปีละสองครั้งสองครั้ง ถ้าดูจากนะครับถ้าดูจากปันผลเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณกับกำไรสุทธิที่บริษัททำได้ว่าเขาจ่ายปันผลเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเช็คดูได้นะครับเขาพูดได้ทำได้หรือไม่นะครับ แล้วก็คราวนี้นะครับเราดูในส่วนของฐานะทางการเงินของบริษัทก่อนว่าร่ำรวยหรือว่าปานกลางหรือว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของสภาพคล่องนะครับธุรกิจประมูลนะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งกว่าๆเองในแต่ละปีนะครับปีนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คเรื่องของเจ้าหนี้การค้ามามาช่วยนะครับหุ้นตัวนี้นะครับเป็นหุ้นที่ ลงทุนในส่วนของเครื่องจงเครื่องจักรหรืออะไรต่างๆมันน้อยมากนะครับก็เน้นใช้ leverage นะครับหรือพลังทวีของหนี้นะครับ ที่ก่อให้เกิดกำไรนะครับซึ่งบริษัทนะครับตลอดสิบปีที่ผ่านมาไม่ว่าวิกฤตโควิดหรือโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็ผ่านมาได้อย่างสบายเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับวงจรเงินสดเนี่ยก็คือได้เปรียบโคตรๆเลยนะครับ เออได้เปรียบยังไงนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเก็บเงินได้ภายใน ยี่สิบกว่าวันไม่เกินสี่สิบสองวันเนี่ยนะครับ แต่ว่ากว่าจะเอาไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าที่ที่เป็นสองเท่านะครับ สองจุดหก เนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกว่าๆ เจ็ดแปด เดือนเลยทีเดียวนะครับถ้าสองร้อยห้าสิบสี่ก็คือแปดเดือนเลยทีเดียว กว่าจะนำเงินไปชำระเขาฉะนั้น เงินนะครับที่หมุนในกิจการเนี่ยแปดเดือนเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเรื่องของลงทุนเรื่องของ การหมุนในกิจการต่างๆมันเลยเอาอยู่ไงครับหนึ่งกว่าหนึ่งกว่านะครับแล้วก็พลังเลเวลเลตตรงเนี้ยมันก่อให้เกิดกำไรสุทธิฉะนั้นเป็นหุ้นที่ ถ้าในมุมมองยุคปัจจุบันก็คือหุ้นตัวไหนถ้าใช้ทุนน้อยใช้เลเวลเลตสูงและสร้างผลตอบแทนได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะล้มมาก็เจ็บตัวไม่มากนะครับ เพราะว่า เต็มที่ก็ในส่วนของ ทุนนะครับจดทะเบียนหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับชำระหนี้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างนี้นะครับก็ไม่ถึงตัวของ บุคคลธรรมดานะครับก็มาสิ้นสุดที่นิติบุคคลหรือบริษัทมหาชนเท่านั้นนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูเรื่องของงบกระแสเงินสดบ้างนะครับกิจกรรมการดำเนินงานนะครับทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมติดลบไหมอันนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบวกนะครับแต่ว่ามีขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามเศรษฐกิจบ้างนะครับบางปีก็กำไรจากการดำเนินงานสูงบางปีก็น้อยนะครับแต่ว่าในส่วนการที่มีเงินสดนะครับกว่าจะเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าตั้ง เจ็ดแปด เดือนนี่ก็สามารถที่จะเอาไปลงทุนและสร้างผลตอบแทนนะครับมันจึงมากกว่าตรงนี้อย่างพวกเราเห็นตรงนี้ครับสี่ร้อยห้าล้านนะครับแต่กำไรสุทธิจริงๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ ลองพิจารณาดูว่าเออปีหกเจ็ดเห็นไหมครับปีหกเจ็ดอยู่ที่หกสิบแปดสตางค์ต่อหุ้นปีหกหกนะครับอยู่ที่หกสิบสามสตางค์ต่อหุ้นนะครับทั้งๆที่กำไรจากการดำเนินงานปีหกหกเนี่ยสูงกว่านะครับแต่กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยยังมากกว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แสดงว่าเอาไปลงทุนแล้วก็ได้ผลอยู่นะครับ ในส่วนของ หนี้สินนะครับที่เราจะมาพิจารณากันเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับผู้บริหารรอบคอบมากนะครับเงินเบิกเกินบัญชีเงินกู้ยืมระยะสั้นไม่มีเลยเห็นไหมครับเจ้าหนี้การค้าสามร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน อย่างหนี้สินรวมอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับสามร้อยห้าสิบสี่ล้านถ้าเราไปหักเจ้าหนี้การค้าออกซึ่งกว่าจะเอาเงินไปชำระ เจ้าหนี้การค้าสามร้อยกว่าล้านเนี่ย เจ็ดแปด เดือนนะครับ นี่จริงๆก็เหลืออยู่ร้อยกว่าล้านฉะนั้นนะส่วนของ ซี อาร์ หรือ Current Ratio เนี่ยสภาพคล่องเนี่ยมันก็ สามสี่ เท่าอยู่แล้วนะครับสบายๆเลยนะครับประมาณสี่เท่าขึ้นไปอยู่แล้ว ซี อาร์ นะครับ ซี อาร์ Current Ratio เนี่ยนะครับก็ประมาณสี่เท่าขึ้นไปอยู่แล้วเราหักเจ้าหนี้การค้าออกไปในส่วนของหนี้นะครับหนี้สินระยะยาวมันเป็นหนี้สินที่เกิดจากสัญญาเช่านะครับยังไม่ได้ใช้ สิทธิ์การเช่านะครับแต่ว่าจ่าย ทำสัญญาไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับก็บันทึกทางบัญชีไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้เลเวลเลตตรงนี้นะครับหรือพลังของหนี้ตรงนี้มันจะก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตนะครับก็อันนี้เรื่องของลักษณะธุรกิจนะครับ อันนี้ เราจะไปดูในส่วนของนะครับ งบการเงินนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูในเว็บไซต์จิตตะ ดอท คอม ได้นะครับ หลักฐานนะครับตอนนี้ราคา เจ็ดบาทสี่สิบห้า เพื่อนๆดูนะครับในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยปีหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยนะครับราคาลงไปประมาณสี่บาทนะครับเพื่อนๆถ้าใครได้เก็บในช่วงนี้นะครับราคามันพุ่งขึ้นมาหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะครับสิบกว่าบาทนะครับจากประมาณสี่บาทอย่างเงี้ยนะครับขึ้นไปสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับอย่างถ้าสี่บาทขึ้นไปสิบสองบาทใครซื้อถือลงทุนก็มีกำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแค่ช่วงระยะเวลาแค่ปีเดียวเองอย่างวิกฤตตอนนั้นนะครับตอนนี้ลงมาอยู่ที่เจ็ดบาทกว่านะครับถามว่า ราคาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็อยู่ที่สติปัญญาในหุ้นของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะพิจารณาเป็นยังไงนะครับ เราคำนวณนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เรามาคำนวณเรื่องของ growth นะครับ อัตราการเติบโตนะครับ เราใช้ตัวเลขค่าเฉลี่ยนะครับ อย่าง เก้า ปีเนี้ยผมผมลองคำนวณดูแล้วก็เติบโตประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีคิดเรื่องของอัตราการเติบโตนะครับ สาม ปีต้น สาม ปีท้ายนะครับ คราวนี้ในส่วนของ เพื่อนๆลองดูตัวเลขแต่ละบรรทัดนะเพื่อนๆลองศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างผมให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ จี พี เอ็ม นะครับ จี พี เอ็ม ก็คือ Gross Profit Margin นะครับ จี พี เอ็ม นะครับ จี พี เอ็ม อันนี้กำไรขั้นต้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับกำไรขั้นต้นสูงมากนะครับกำไรขั้นต้น อ่าคราวนี้กำไรจากการดำเนินงานเพื่อนๆดูนะครับอ่าเห็นไหมครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงแล้วก็แล้วก็เติบโตขึ้นนะครับกำไรสุทธิ อัตรากำไรสุทธิก็เฉลี่ยแล้วก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือโดยเฉลี่ยนะครับ คราวนี้ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยว่าบริษัทไม่มีหนี้สินระยะยาวเลยนะครับ เงินทุนหมุนเวียนก็อยู่ระดับร้อยล้าน สองร้อยกว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ยี่สิบสามสิบ กว่า ปัจจุบันนี่นะปาเข้าไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละโดยเฉลี่ยนะครับ สาม ปี สี่ ปีเนี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ เป็นหุ้นที่มีงบการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ พึงพอใจในผลตอบแทนหลายๆส่วนแล้วก็มองการไกลนะครับ หรือเอาอาจจะเก็บไว้พิจารณานะครับ ไว้ใน watch list ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเรานะครับสนใจหุ้นเกี่ยวกับบริการการประมูลไหมนะครับ ประมูลทั้งอสังหาริมทรัพย์ทั้งทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ในขอบเขตนะครับ ความถนัดชำนาญของความถนัดชำนาญของบริษัทนะครับ อันนี้ก็มีความน่าสนใจในการที่จะเราจะพิจารณานะครับตัวเลขต่างๆ แล้วก็อัตราผลตอบแทนนะครับ หุ้นที่มีนะครับ มาจิ้นสูงมากนะครับ มีเรื่องของกำไรขั้นต้นกำไรจากการดำเนินงานมี อาร์ โอ อี นะครับ ผลตอบแทนโดยเฉลี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ไม่ได้การันตีกำไรในอนาคตนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูประวัตินะครับ ประวัติที่ผ่านมาทำได้ดีก็ยังดีมีผลงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีกว่าเราไปคาดการณ์อนาคตอย่างเดียวโดยที่เราไม่ดูนะครับ อดีตผลงานที่ผ่านมาว่าทำแล้วทำได้ผลหรือไม่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในโลกแห่งการลงทุนนะครับ เรียนรู้เรื่องของหุ้นรายตัวไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ